สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Settlement Survival นะครับผม และวันนี้นะเราจะมาตั้งรกรากตั้งถิ่นฐานกันใหม่ฮะ เเดี๋ยวเราเข้าเกมไปดูนะครับผมว่าตัวเกมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ ดูดีภาพก็น่ารักดีอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเล่นโหมดธรรมดากันก่อนนะครับผม และเมืองของเราจะชื่อว่า BSide เออ ก็มันคิดไม่ออกอ่ะ เอาหน้า BSide ก็แหละ โอเค แล้วก็แผนที่นะครับผมเราจะเป็นขนาดกลางๆนะ ความยากก็กลางๆไป แล้วเราก็จะเปิดให้มีภัยธรรมชาติด้วยนะครับผม อ่า มาลองดูซิว่าตัวเกมมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ อ่า มาแล้ว อ๋อ เหมือนว่าเขาอยากให้เราตั้งรกรากก่อนนะครับ ว่าเราจะเริ่ม ตั้งเมืองของเราที่ไหนนะ เอ มีเหมือนเป็นบอลลูนแบบนี้ด้วยนะครับผม น่าจะบอกว่าตรงนี้มันมีแบบทรัพยากรพิเศษนะ อาจจะเยอะเป็นพิเศษ อุ้ย ตรงนี้มีเหมือนมีปลานะครับ ปลาเยอะ เราอาจจะต้องลองหาก่อนนะครับ ว่าตรงไหนเนี่ยที่มันเหมาะสมกับที่เราควรจะอยู่ โอ้ ตรงนี้ทรัพยากรเยอะมากเลยอะ แต่ว่ามันอยู่ไกลน้ำนะทุกคน ถ้าอยู่ไกลขนาดนั้นเราจะตกปลาไม่ได้นะสิ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะสร้างเมืองกันตรงนี้นะครับผม ริมน้ำเลย แล้วเดี๋ยวค่อยๆ เอ่อ ขยายเข้าไปเก็บทรัพยากรด้านซ้ายก็ได้นะครับทุกคน มาไหนลองซิ เอาตรงนี้เลย ผู้รอดชีวิตทั้งหลายได้เลือกที่ตั้งถิ่นฐานแล้ว ยังมีบททดสอบอีกมากมายรอพวกเขาอยู่ โอเค เรามีผู้รอดชีวิตมากับเรา ยี่สิบเอ็ด คนนะ และทุกคนไม่มีบ้านอยู่ อ่า โอเค งานแรกของเราก็มาแล้ว นั่นก็คือการพอร์ตแล้วก็สร้างบ้าน ไหนดูซิ อ่า เกมนี้เราสามารถสร้างถนนได้นะครับผม และถนนเนี่ย ถ้าหากว่าสร้างแล้วอ่ะ เขาจะเดินเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ไหนดูซิ อ่า นี่ตั้งมาเลย อ่า ล้อมรอบเอาไว้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านด้านบนนะครับผม อ่า แล้ว อ่า เราจะลงไปเก็บทรัพยากรด้านล่างนะครับผม พวกอุตสาหกรรมการก่อสร้างอะไรมันจะไปอยู่ข้างล่างนะครับผม อ่า เราต้องแบบ วางแผนเมืองให้ดี ถ้าหากว่าสร้างบ้านนี้แบบนี้ อ่า ก็เว้นให้ถนนหนึ่งจุด ก็มาแบบนี้ อ่า โอเค โอ้ย บ้านเขามีหลายแบบด้วยนะ นี่ไม่ได้มีบ้านแบบเดียวนะจะบอกให้ แต่ว่าบ้านหลังนึงนะครับผม เขาอยู่ได้ประมาณครอบครัวหนึ่งสี่คนนะครับ อืม โอเค งั้นเราสร้างเพิ่ม น่าจะต้องมีสักหกหลัง อ่ะ เราสร้างต่อไปข้างหลังเลยครับผม ไหนดูซิ เดี๋ยวนะเราวางผิดด้านปะเนี่ย อุ้ย เดี๋ยว ยกเลิกก่อนยกเลิกก่อนเราวางผิดด้าน เอาใหม่อ่าโอเคเราสามารถหมุนได้นะครับผมหน้าบ้านมันต้องอยู่ฝั่งนี้สิ เพราะถนนมันอยู่ฝั่งนี้นี่นะ อ่าไปเลยนี่โอเคเราได้บ้านสี่หลังแล้วเอาอีกหลังหนึ่งสอนสีเหลืองๆนี่จะเป็นตัวบอกนะครับผมว่าหน้าบ้านนี่อยู่ฝั่งไหนนะครับผม ตรงนี้อ่าโอเคแบบเป็นหันหลังให้กันนะครับผม อ่าแล้วเราก็ สั่งให้ทุกคนไปตัดไม้มา นี่ไม้ตรงนี้นะครับผมเราเอาออกให้หมด เพราะว่าเราจะเอาไว้สร้างบ้านนั่นเอง นี่แถวนี้แถบบนนะครับต้องเอาออกไปให้หมด จะเป็นที่อยู่ของชาวเมืองของเรา เร่งสปีดกันหน่อยสิ อ่า โอเคเราสามารถเข้าไปดูได้นะครับผมในระยะใกล้เลยว่าเนี่ยทุกคนทำอะไรกันอยู่ยืนเกาหัวนี่เองทำไมยืนเกาหัวเดี๋ยวนะ อ๋อคนนี้เขายังเป็นเด็กอยู่นะนี่เด็กเหรอเนี่ยดูไม่ค่อยออกเลยนะเนี่ยยืนเกาหัวกันใหญ่เลย อ่ะโอเค เราไปดูคนที่เขาทำงานกันดีกว่าครับผม นี่อุ้ยนี่มาตัดไม้แล้วอ่านี่เขาเป็นแรงงานนะ มาตัดไม้กันตรงนี้นี่เอง เสร็จแล้วก็ไปไหนอ่ะ เอาเดินทะลุบ้านไปไหนแล้วครับคุณแคทเธอรีน โหทะลุบ้านใหญ่เลยครับผม ไปนะเดินไปไหนใหญ่เลยอ๋อน่าจะไปตัดไม้อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ทำไมไม่ตัดไม้ใกล้ๆก่อนหรือว่าตัดหมดแล้ว อ่าไม่เป็นไรนะครับผม ไหนดูซิการก่อสร้างเป็นยังไงบ้าง อ๋อก็เริ่มมีเขียวๆโผล่มานิดนึงแล้วนะแล้วนี่ไงเขาทุบกันใหญ่เลยนี่ดูดูไปดูเขาทุบหน่อยสิ เออทุบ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 เข้าไป เดี๋ยวบ้านก็เสร็จอ่าคนนู้นก็ช่วยทุบด้วยนี่ไง โอเคโอ้ทุบกันใหญ่เลยสามคนแล้วมา อ่า โอเคทรัพยากรเราก็เพียงพอนะเดี๋ยวนะดูซิทรัพยากรเราเนี่ยมีหินมีไม้แน่ แล้วก็เหล็กเหรอ แล้วเราได้เหล็กมาจากไหนกัน เราอาจจะต้องขุดเหล็กเพิ่มนะครับผม เอ๊ะไหนดูซิว่าเราทำอะไรได้ต่อไปอีก อุ้ยคนเขาอยากมีบ้านเขาหนาวกันหมดเลยครับผมอ๋อมี quest ด้วยนะครับผมนี่เราสร้างบ้านหลังหนึ่งเสร็จแล้วโอเคได้ตังค์ ต่อไปให้เราสร้าง ฟาร์มนะครับผมอ่าอันนี้นะครับผมเป็นการปลูกพืชนะ เดี๋ยว พวกฟาร์มเนี่ยเราเอาไว้ตรงไหนดีนะเดี๋ยวเราจะเอาฟาร์มไว้ทางนี้นะครับผมนี่ อ่า แล้วก็ปูถนนเพิ่มเข้าไป อ่า โอเค นะตรงนี้ตรงนี้ถนนปูไม่ได้เอ้า ทำไมอ่ะมันติดแล้วเหรอเอาไม่เป็นไรนะครับผมยังงั้นก็เกือบจะล้อมรอบแล้วเบรกนี้ก็ไม่สวยอะสิ อ่าทำอะไรไม่ได้ก็โอเคอย่างนี้ก็ได้อ่าเราได้ฟิลมาแล้วอ่าแล้วเราก็ทำการปลูก อ่า โอเคตอนนี้เป็นหน้าหนาวเหรอเพราะฉะนั้นเราปลูกได้เป็นอันนี้นะครับผมมันคืออะไรเอ่ย เป็นผลไม้หน้าหนาวนะ ซึ่งก็ดูไม่ออกว่ามันคืออะไรอ่ะใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะ <laughs> โอเคแล้วตรงนี้ล่ะเรายังไม่ได้สร้างถนนนี่เองไหนเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างถนนก่อน อ่านี่ปูมาหน้าบ้านเลยนี่ โอเคล้อมเข้าไปอ่า เขาบอกให้เราสร้างตั้งสองอันแน่ เฮ้ยแต่ที่มันไม่พอเราทำยังไงดีเนี่ย เดี๋ยวเรา เอาถนนออกนะครับผม อ่าเราจะได้สร้างพื้นที่เพาะปลูกตรงนี้ต่อได้นะ อ่าโอเค เอาแบบนี้ก็ได้ นะแบบนี้อ่า โอเคทีนี้เราก็จะมีเพาะพื้นที่เพาะปลูกเพิ่มขึ้น อืมตรงนี้นี่คือตลาดนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นแบบศูนย์กลางของหมู่บ้านนะ เดี๋ยวเราจะเคลียร์ทางลงมาด้านล่างนะครับเพื่อสร้างสิ่งก่อสร้างสำหรับตัดไม้เก็บทรัพยากรอะไรพวกนี้นะครับผม ต้นไม้แถวนี้ก็ต้องตัดทิ้งนะครับผมเพื่อที่เราจะได้สร้างสิ่งปลูกสร้างได้นั่นเองนะ อ่าตัดออกไปให้หมดนี่ อ่า ตัดไม้ออกไปให้หมดนี่ เราจะได้เอามาก่อสร้างกันนะ โอเคเรามีพื้นที่เพาะปลูกสองอันแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นจบ quest นะ quest ต่อไปเขาบอกว่าให้ปิดพื้นที่เพาะปลูกไปหนึ่งอันอ้าว เราให้สร้างมาทำไมเนี่ย โอเค น่าจะเป็นการสอนให้เราปิดนะครับผม นะ อ่าแล้วก็สร้างบ่อน้ำอ่าสร้างเอาไว้นะครับคนก็จะมากินน้ำกันได้ แล้วก็แบบ อ่าเวลา ไฟไหม้นะครับผมเขาก็จะมาใช้น้ำตรงนี้ด้วยนะโอเค เราขาดก้อนหิน ไหนเอาก้อนหินนี้ไปเลย นี่ตรงนี้เราไม่ต้องการเดี๋ยวเราต้องเอามาสร้างบ้านนี่ต้องการพื้นที่ เดี๋ยวนะตอนนี้ยังมีหกคนอีกเหรอเนี่ยที่ยังไม่มีบ้านน่ะเดี๋ยวเราต้องสร้างบ้านให้เขาก่อนนะครับผม แหม ก็ตรงนี้ด้วยนี่ อ่า สามหลังน่าจะพอนะ เดี๋ยวเราสร้างสามหลังนี้เสร็จก่อนนะครับผม เหมือนว่าไม้เราเอ้ยก้อนหินเราไม่ค่อยมีนะเนี่ย เนี่ยโอ้ก้อนหินเกลี้ยงเลยครับผม เดี๋ยวเราลองรอคนมาทุบหินตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคแล้วก็จะมีพื้นที่แบบ มีของป่าละเกะละกะเราก็ต้องเก็บไปให้หมดนะครับผมอ่า อ่า เก็บไปให้หมดครับผม นี่ โอเค อ่าอ่าก้อนหินมาเต็มเลยหลังจากที่โดนเคาะไป นี่เรา เก็บก้อนหินไปเยอะแยะมากมาย อ่าทีนี้ ไหนมีใครเข้ามาทำมั่ง เฮ้ยนี่คนนี้เข้ามาทุบแล้วครับผมไหนดูสิโอ้ไอ้ทำไมไปทุบบ้านนู้นน่ะบ้านนู้นเขาไม่ได้สร้างนะดูสิเพราะว่านิดๆหน่อยๆก็เดินหนีเวลาเราคลิกที่ชาวบ้านนะครับผมเราจะเห็นหมดเลยนะว่าเขาอยู่บ้านไหนทำงานที่ไหนนะครับผม นี่คนนี้เขาเป็นช่างก่อสร้างนะครับผมเขาก็อยู่ซุ้มก่อสร้างแล้วก็อยู่บ้านหลังนี้อ่า โอ้ เกมมันก็ละเอียดอยู่นะอ่าอันนี้เป็นคน อ๋อทำงานที่บ่อน้ำนะครับผม บ่อน้ำนี่ก็ต้องมีคน เหมือนแบบคอยเติมน้ำให้ทุกวันนะครับนะไม่งั้นน้ำก็จะหมดบ่อต้องคอยเฝ้าบ่อเอาไว้อ่าโอเคเรา quest ผ่านแล้วสร้างบ่อสำเร็จ อ่าต่อไปเราสร้างแคมป์สำหรับตัดไม้นี่ไงแล้วเราก็จะมีไม้ใช้กัน อย่างไม่มีวันหมด เราจะเอาเข้ามาอยู่กลางป่าหน่อยนะครับผมอ่า มาอยู่ตรงไหนดีนะ เป็นแบบแถวนี้แล้วกันอ่าอยู่ห่างไกลก่อน ห่างไกลตัวเมืองนิดนึง โอเคแต่ก็ต้องไม่ไกลมากนะเขาจะได้เดินมาทำงานได้สะดวก อ่าแล้วก็ปูพื้นเข้าไปก่อน เมื่อกี้เขาเตือนว่าเชื้อเพลิงเรากำลังจะหมดนะครับเกมนี้ต้องใช้เชื้อเพลิงด้วยนะครับเพื่อให้เราทนต่อความหนาวได้นั่นเองแต่ว่าช่วงนี้เหมือนจะไม่ใช่ช่วงหนาวนะ ตอนนี้ก็สิบเจ็ดองศาจริงก็เย็นๆอยู่นะเนี่ย อืม แต่สำหรับต่างประเทศเขาอาจจะปกติก็ได้นะอุ้ยมีบ้านว่างอยู่หลังนึงเดี๋ยวเราอาจจะต้องรอคนอพยพเข้ามานะครับหรือไม่ก็รอให้บ้านหลังเก่าๆเนี่ยเขา เอ่อเหมือนมีลูกกันนะ เออ เราจะได้มีแรงงานมาทำงานให้เรา อ๋อจริงๆแถวบ้านเรานี่ก็มีมีกวางอยู่นะเนี่ย อืมแปลว่าพวกนายพรานเนี่ยเขาก็ สามารถมาล่ากวางพวกนี้ได้นะครับไปเป็นอาหาร อืม จริงเราก็อุดมสมบูรณ์อยู่นะ ก็ในเกมนี้นะครับผมเราก็จะต้องพะวงเรื่องความสุขของชาวบ้านด้วยนะครับผมถ้าชาวบ้านเขามีความสุขเนี่ยเขาก็จะทำงานกันอย่างดีนะขยันขันแข็ง แต่พอถ้าหากว่าเขาไม่ค่อยมีความสุขนะเขาก็จะแบบไม่ค่อยอยากทำงานแล้วเพราะฉะนั้นเราต้อง เอ่อให้ความสุขเขาเยอะๆนะครับด้วยการสร้างโบสถ์ หรือว่าโรงภาพยนตร์ อะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีเรื่องสุขภาพด้วยนะอ่าและเกมนี้นะครับผมเราก็ยังมีอัปเกรดกันอีก มีมีอัปเกรดอะไรบ้างนะ อืมเรามีอัปเกรดกันค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับผมนี่ดูสิ แล้วเราจะอัพอะไรก่อนดีละเนี่ยโอเค เราจะอัปเกรดความปลอดภัยก่อนนะครับผมเราจะมาสร้างสถานีตำรวจกัน นี่ ไหนดูซิว่าสถานีตำรวจอยู่ไหนดีนะ อุ้ยฝนตกสถานีตำรวจนะครับวงสีฟ้าน่าจะเป็นพื้นที่ที่ตำรวจสามารถเดินถึงนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องไว้ใกล้ๆหมู่บ้านนะครับนี่เดี๋ยวเราเอาไว้ตรงนี้ละกันนะ อ่าแล้วเดี๋ยวตรงนี้เราจะสร้างบ้านได้อีกหลังหนึ่งนะครับ เราต้อง ปูพื้นให้เขาก่อน นี่ อ่าอ้อมมานี่เลยโอเค รู้สึกว่าทรัพยากรเราไม่พอหรอหรือว่าอะไรทำไมเขาช้าๆนะ หรือว่าคนที่แบบ เนี่ย แรงงานเราไม่พอนะ เออเราอาจจะต้องเพิ่มแรงงานสำหรับก่อสร้างนะทุกคน อืม โอ้เราสามารถเพิ่มได้จนถึงหกคนเลยนะครับแต่ว่าคนเราไม่พอตอนนี้คนที่ว่างงานนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับเขาจะบอกว่าเรามีคนว่างงานในเมืองเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็จะไม่มีคนว่างงานในเมืองอีกต่อไป เพราะว่าเราจับเขามาเป็นช่างก่อสร้างกันหมดโอเค ก็ถือว่า ทุกคนก็มีประโยชน์แล้ว อ่าตอนนี้นะครับผมตรงนี้นะครับเขาจะบอกว่า เมืองเราเนี่ยมีผู้ใหญ่สิบห้าคนนะครับมี นักเรียน ไม่มีนักเรียนเลยนะครับเพราะว่าเราไม่มีโรงเรียน แล้วก็มีเด็กนะครับผมกี่คนนะ อืม ก็เป็นเรื่องที่ โอเค สุดยอดเลย เรามีเด็กหกคนที่กำลังจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มาใช้แรงงาน <laughs> ใช้แรงงานในหมู่บ้านของเราคนที่เขาทำอะไรกันอ่ะ อ๋อเหมือนเขาปลูกต้นไม้เพื่อที่จะมาตัดอีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยวนะทำไมมาตดมาปลูกตรงนี้เรา เอ่อ เดี๋ยวนะเอ่อเราเราสามารถเลือกได้ไหมว่าให้เขาปลูกแค่ฝั่งซ้ายล่างอ่ะขวาบนเราจะสร้างบ้าน นายจะมา ปลูกต้นไม้หมดเราจะไป ทำยังไงล่ะเนี่ย อ่าไม่เป็นไรเราปล่อยเขาปลูกต้นไม้ไปก่อนก็ได้นะครับผม อ่าตอนนี้เรายังไม่มีอะไรนะเดี๋ยวเราถือว่าเราทำเสร็จ quest แล้วดีกว่านี่สี่ร้อยเหรียญเอามาซึ่งเงินตรงนี้นะครับผม อ่าเรายังไม่รู้นะครับว่าเราเอาไปทำอะไรได้นะเพราะว่า เอ่อจริงๆมันก็ ขึ้นอยู่กับทรัพยากรของเรานะดูดิ เนี่ยเราก็มีทรัพยากรอยู่เยอะแยะมากมายเหมือนกันนะเนี่ย ต่อไปนะครับผมเขาบอกให้สร้างพื้นที่สำหรับเก็บเกี่ยวเหรอ คืออะไรล่ะ อ่ามันคืออันนี้นะครับผมเป็นพื้นที่สำหรับเก็บเกี่ยว อ๋อจะเป็นพื้นที่ที่เขาจะตามหาพวกของป่าที่อยู่บนพื้นนะครับแล้วก็มาเก็บเกี่ยวกลับมาให้เราอ่าเพราะฉะนั้นเราไว้ตรงนี้ดีกว่าโอเค อ่าแล้วก็ส่งคนมาตัดไม้ตรงนี้หน่อยสิมันจะรกเกินไปแล้ว อุ้ยเราไม่มีคนพอที่จะเป็นตำรวจ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราลดลดพนักงานก่อสร้างลงหน่อยได้นะครับ อ่ะ อ่าแล้วก็ไปเป็นตำรวจซะนะ เมืองเราจะได้สงบสุขสักที อ่าแล้วตรงนี้นะครับผมแปลว่าเราสร้าง สถานที่เก็บเกี่ยวมาเนี่ยเราก็ไม่มีคนทำงานนะสิ แย่ละ ไม่นะเด็กๆเมื่อไหร่จะโต โอเคเดี๋ยวเรามาดูเด็กนะครับผม เด็กๆเนี่ย ตอนนี้ เอ่อไม่ได้เรียนหนังสือนะครับเพราะว่าเราไม่มีโรงเรียน เดี๋ยวเราดู เด็กทุกคนเนี่ยอายุประมาณ แปดเก้า ขวบไล่เลี่ยกันหมดเลยนะครับผม อืม เอ๊ะเราอยู่ไหนแล้วเนี่ย หาเมืองตัวเองไม่เจอหลงทาง โอเคเดี๋ยวเราจะลดฟาร์มลงหน่อยนะครับผมปิดฟาร์มไปหนึ่งฟาร์มนะครับผมแล้วก็จัดการทำลายทิ้งด้วย อ่าเพราะว่าเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยมันแออัดไปหน่อยนะ เออตอนสร้างเราก็ไม่ได้คิดนี่นะ เอาเป็นว่าเราลบลบทิ้งลบทิ้ง อุ้ยทำไมแปลงหายแต่ผักไม่ไปด้วยเรา ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปดู quest กันก่อนดีกว่านี่เราทำเสร็จแล้วดูซี่พื้นที่สำหรับเก็บเกี่ยวของเราเนี่ยก็ เปิดใช้งานได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าแล้วก็มีพนักงานสองคนจากที่เราทำลายแปลงผักไปหนึ่งแปลงเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนนะครับผมมีถนนเอามาออกไป แล้วเราก็จะสร้างถนนฝั่งนี้แทนนะ นี่ อ่า เดี๋ยวนะเราใช้หินเกินตัวไปไหมเนี่ยหินก็ยังเหลือเยอะอยู่โอเค ขอรับ quest ก่อนเอาตังมา ไม่รู้ไปทำอะไรนะครับผมแต่ว่าก็เอาตังเก็บไว้ก่อนนะ นี่ต่อไปนะครับเราก็มาสร้างนี่เหมือนเป็นที่พักของพวกนายพรานนะครับผมอ่าเราไว้ข้างๆโรงไม้เลยนี่อยู่ใกล้ๆฝูงกวางด้วยนะครับผมนี่พอเดินออกมาแป๊บเดียวก็จะได้กวางทันทีอ๋อนายพรานนะครับผมเขาจะล่าทั่วแมปเลยนะแต่ว่าเขาจะออกล่าแค่เดือนละครั้งเท่านั้น แล้วเขาก็ไม่สามารถข้ามแม่น้ำได้นะครับถ้าไม่มีสะพานเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างสะพานนะเขาถึงจะข้ามแม่น้ำได้แล้วก็บางทีเขาอาจจะจับลูกของสัตว์มาเลี้ยงได้ด้วยนะครับผมอ่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ มีคนคนหนึ่งของเรานะครับผมชาวบ้านเราเนี่ยกระดูกหัก อ๋อเหมือนเป็นการบาดเจ็บนะครับผม แต่ว่า เอ่อ ไหนมุดบาดเจ็บเขาก็ยังดูเดินชิวๆอยู่นะ เอ ไหนเขาไม่บอกเราว่าเขาเป็นอะไร เอ่อเหมือนเขาแค่ป่วยนะครับผมแต่ว่าถ้าป่วยแบบนี้แล้วก็ เราอาจจะต้องสร้างโรงพยาบาลอ่าเราต้องมีโรงพยาบาลอยู่ในชุมชนของเรา ไหนโรงพยาบาล อ๋อเรามีแต่คลินิกนะครับผมโอเคเราจะสร้างตรงนี้นะครับตรงนี้เลยอ่า แล้วก็อ่าปูพื้นต่อไปยาวไปอ่า โอเค อ๋อคลินิกนี่ก็กิน area เยอะเหมือนกันนะ โอเคแปลว่าคนที่อยู่ภายใน area เนี่ยก็จะมาคลินิกได้อย่างง่ายดายนะครับทุกคนในเมื่อเรามีคลินิกแล้วเราก็จะไม่กลัวโรคภัยไข้เจ็บอีกต่อไปอ่า แม้แต่โควิดเราก็จะต้องจัดการได้โอ้ยรู้สึกว่าเริ่มหิมะตกแล้วครับผมเริ่มหนาวแล้ว เดี๋ยวนะอุ้ยมีคนบาดเจ็บเพิ่มขึ้น อ่าดีนะเนี่ยที่เรามีคลินิกแล้วเนี่ยเราต้องวิจัยเพิ่มก่อนนะครับผมเขาถึงจะรักษาโรคแบบหลากหลายชนิดได้นะครับผมถ้างั้นก็เดี๋ยวเราวิจัยกันก่อนนะครับผม อ่าอันนี้นะครับผมก็คือมันคือโรคอะไรก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่าเราก็ ควรจะวิจัยไว้ก่อนเราเอาอันนี้อันนึงนะครับผมเพราะว่าเทคโนโลยี point เนี่ยเราก็ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเราเอาโรงเรียนด้วย อ่าเด็กๆจะได้เรียนหนังสือกันนะครับ แล้วก็อันนี้เราเพิ่มเราอัปเกรดโรงเรียนนะครับผมให้โรงเรียนเนี่ยสามารถใช้กระดาษได้นะอ่ะโอเค เหลือหนึ่ง point เราจะไปทำอะไรดีนะโอเคเราจะมาอัปเกรดโรงเก็บของนะครับผมนี่แล้วเราก็จะสามารถสร้างโรงเก็บของขนาดเล็กขนาดใหญ่ได้โอเค เท่าที่ดูเมืองของเราก็ค่อนข้างจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผมนี่ไหนลองดูซิว่าชาวเมืองของเราเนี่ยอยู่กันเป็นยังไงดูซิ อ่านี่เขาเดินไปไหนอ่ะ อุ้ยทะลุตึกไปแล้ว อ๋อเหมือนเขาไม่มีงานทำนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวสงสัยเราต้องไปจัดหางานให้เขาซะแล้วโอ้หมอมีได้แค่คนเดียวเองครับผม เราเพิ่มหมอไม่ได้นะ ถ้างั้นเราเพิ่มใครดีโอเคเราเพิ่มนายพรานดีกว่าครับผมส่วนคนที่เหลือนะครับเราจะสร้างสิ่งก่อสร้างใหม่ๆก่อนนะครับผมแล้วค่อยให้เขามาทำงานกันนะไม่งั้นเดี๋ยวเราสร้างสิ่งก่อสร้างใหม่ๆปุ๊บเนี่ยเราจะไม่มีคนมาทำงานอ่าเดี๋ยวเราจบ quest บ้านนายพรานก่อนนะครับผมอ่าแล้ว quest ต่อไปเนี่ยเขาบอกให้สร้างโรงเลื่อยไม้นี่เองดูเท่าที่ดูเมืองของเราก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานิดหน่อยแล้วนะเมืองของเราอาจจะยังไม่คึกคักนะครับผมยังแค่เริ่มต้นเท่านั้นแต่ว่าดูก็เป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะเนี่ยมีบ้านอยู่ฝั่งนู้นนะเป็นที่อยู่อาศัยพร้อมกับสถานีตำรวจแล้วก็มีอาคารที่เกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวทรัพยากรเนี่ยก็มาอยู่ข้างล่างนะครับผมแล้วอาจจะมีฟาร์มอยู่ตรงกลางนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเราอาจจะต้องเพิ่มนะครับให้มันเป็นฟาร์มที่ดีมากขึ้นนะ อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะจบไว้ตรงนี้นะครับผมก็เกมนี้ก็เล่นแบบเพลินๆดีนะแบบสบายๆนะทุกคนก็ถ้าใครชอบเกมแบบนี้นะครับผมอยากให้ทำต่อก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้เยอะๆนะครับผมและขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับผมหวังว่าจะสนุกกับคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย